คืนนี้วูดดี้จะขออนุญาตนำเสนอรูปแบบรายการเกิดมาคุยที่แตกต่าง จากทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาแหละครับ ผมสังเกตว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา เวลาผมเจอผู้คนมากมายทำไมแต่ละคนบอกผมนะครับว่าเออ รู้สึกเดี๋ยวนี้ สมองเริ่มแย่ขึ้น ความจำเริ่มเสื่อม หรือทำไมชีวิตมันเครียดซะเหลือเกินหาทางออกไม่ได้สักที ในค่ำคืนที่ผมตัดสินใจแล้วแหละครับว่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มีโอกาสคุยกับคนคนหนึ่ง ที่อยู่เคียงข้างผมมาตั้งแต่เกิด และอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมมาตั้งแต่เกิดเช่นเดียวกัน แต่ดูเหมือนกับว่าเราไม่เคยใส่ใจเขาเลย ผมว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ใส่ใจนะครับ แต่เราไม่เคยรู้จักเขาซะมากกว่า ในค่ำคืนนี้ครับวูดดี้จะสัมภาษณ์กับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณ สมองครับ สมองอวัยวะที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด อวัยวะที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน อวัยวะที่ทำให้เราอยู่เหนือธรรมชาติ มีความคิดและก็มีจินตนาการ มีความฝัน และสามารถสร้างความฝันให้เป็นจริงได้ แต่ทำไมบางคนถึงได้ประสบความสำเร็จล้นฟ้าครับ ในขณะที่บางคนกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า จะเป็นไปได้หรือไม่ ว่าถ้าเราลองมาทำความรู้จักกับสมองให้มากขึ้น เราจะรู้จักใช้สมองได้อย่างถูกต้อง และอาจทำให้เรากลายเป็นอัจฉริยะได้เช่นกัน ใหม่ Toyota Prius น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทาง ดื่มเปปทีนทุกวัน สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ต้องขอบอกว่าคืนนี้วูดดี้มีนัดคุยกับคุณสมองครับ แต่จะคุยกับสมองเป็นก้อนๆ คงจะดูน่ากลัวพิลึกนะฮะ ผมก็เลยมีวิธีที่ดูดีและง่ายกว่าครับ โดยใช้ร่างทรงหรือทูตพิเศษของสมองมาช่วยในการสื่อสาร และในวินาทีนี้คงไม่มีใครเหมาะไปกว่าผู้หญิงที่ทั้งสวยและฉลาดคนนี้ครับหนูดีวนิสาเรสผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านอัจฉริยภาพหนึ่งเดียวในเมืองไทยดีกรีปริญญาโทเกียรตินิยมด้านวิทยาการสมองจากฮาร์วาร์ด และเป็นผู้เขียนหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาสมองมากมาย ถือเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้สื่อสารกับสมองและผมนึกไม่ออกแล้วในประเทศไทยจะมีใครนอกจากหนูดีที่จะเป็นร่างทรงของสมองได้ คุณสมองนี่ครับเป็นคนยังไง
ถ้าจะให้หนูดีเปรียบเทียบเหมือนเป็นคนเพราะดีจะรู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนอยู่เสมอนะคะหนึ่งเลยคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่
อืม
บางครั้งก็ขยันบางครั้งก็ขี้เกียจ
อืม ครับ
เดานิสัยยากอืม
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไหม
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะไม่เคยอยู่นิ่งเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราปฏิบัติกับเขายังไง
อืม หน้าที่ของสมองจริงๆแล้วมันคืออะไร
ดูดีว่าถ้าเราจะเข้าใจว่า ชีวิตประจำวันของเราทำไมบางครั้งเราทำตัวแปลกๆหรือมีพฤติกรรมแปลกๆที่เราไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ต้องกลับไปดูที่ภารกิจหลักของสมองกันเลยว่าสมองเนี่ยถูกวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อให้ทำอะไร
สมองถูกวิวัฒนาการขึ้นมา เพื่อให้ทำอะไรเออไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนมันยังไง
อืม หน้าที่ของเขาในความซับซ้อนทั้งหมดภารกิจที่สำคัญที่สุดคือให้เรามีชีวิตอยู่รอดให้นานที่สุดเพราะถ้าเราตายเขาก็มีประโยชน์กับอะไรอีกเลยกับใครอีกเลย
คือ เหมือนกับเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวไหมครับ
หนูดีว่ามากหรือมากที่สุด
มากที่สุด
ให้ลองคิดดูระหว่างตัวเรากับสมองสมมติว่าเราเป็นส่วนหนึ่งสมองเป็นส่วนหนึ่งหนูดีรู้สึกเหมือนเรามีสองชีวิตอยู่ในร่างกายเดียวอะค่ะ
ครับ
เราแล้วก็สมอง สมองนี่เป็นอวัยวะที่บางครั้งแทบไม่แคร์เราด้วยซ้ำเพราะเราแคร์เราเขาจะไม่ปล่อยให้เราทุกข์อะค่ะใช่ไหมคะ
เออ
บางทีเรื่องเราไม่อยากจำเราจำได้เรื่องที่เราไม่อยากจะต้องทุกข์เราทุกข์ทำไมคือทำไมเขาไม่ช่วยเราอะ
นั่นน่ะสิ บางทีเราเครียดเรื่องการงานหรือว่าเราทุกข์เรื่องความรักเราไม่อยากจำแต่ไอ้สมองเนี่ยก็ยังมันก็ยังให้เราจำอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ใช่ในสมองจะมีอวัยวะอยู่ลึกๆในสมองนะคะมีชื่อว่าอะมิกดาลา
อะมิดาลา
เล็กมากมันรากศัพท์มาจากเมล็ดอัลมอนด์นะคะในขณะที่สมองส่วนคิดเนี่ยวันๆคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นร้อยเป็นพันเรื่องวางแผนงานวางแผนการเรียนแต่อะมิกดาลา
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่ออาทิตย์ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีและไม่เคยหยุดเลยตลอดทั้งชีวิตเรามีคำถามคำถามเดียวคือเจ้าของร่างกายเนี้ยยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ในสถานการณ์นี้หรือเปล่า ถ้าเขาประเมินแล้วบอกอุ้ยปลอดภัยอย่างนี้นั่งคุยกับคุณวูดดี้อย่างเงี้ยปลอดภัยมากคุณวูดดี้แบบไม่
อืม ไอ้อะมิดาลาเนี่ยนะเออ
เออเออแบบเราประเมินว่าเออผู้ชายนี้ไม่โดดมาบีบคอเราแน่นอนโอเคสมองเนี่ยค่ะตัวอะมิกดาลาจะปล่อยพลังงานให้สมองส่วนคิดเนี่ยนำไปใช้คิดซับซ้อนได้มาก
เออ เออ อืม
แต่ถ้าประเมินเราไม่ปลอดภัย
เช่นไปในที่ที่มันเปลี่ยว
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเข้าสู่ปรากฏการณ์ที่อันตรายเรารู้สึกว่าอันตรายอะมิกดาลาเล็กๆเนี่ยซึ่งแบบขนาดเท่าเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยเขาจะ hijack สมองทั้งก้อนเลย
ไฮแจ็คเลยเหรอยึดยึดทั้งสมองแล้วทำอะไรกับมันนะฮะ
ใช่ เอาพลังงานทั้งหมดมาใช้ในการสู้หรือว่าหนีเพื่อเอาชีวิตรอด
Amygdala hijack ก็คือการที่เราถูกสมองปล้นการควบคุมความเป็นตัวของตัวเองครับในเวลาที่เราคับขันสุดขีดสมองจะสั่งการโดยอัตโนมัติให้เราสามารถทำเรื่องที่คาดไม่ถึงแบบนี้แหละครับ
เขาจะทำงานกับอารมณ์กลัวอารมณ์โกรธรุนแรงคืออารมณ์ที่รุนแรงทุกอย่างมันใกล้ความเป็นความตายแล้วก็อย่าลืมว่าสิ่งที่สมองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเลยคือให้เรามีชีวิตรอดเพราะฉะนั้นสมมติว่าคุณคุณวูดดี้เนี่ยทะเลาะกับหนูดีอยู่สมมติเป็นแฟนกันทะเลาะกับหนูดี
ครับ
ลืมสมองจะแบบ ไม่จะตัดไปเลยว่านี่คือแฟนแต่จะคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอันตรายคุกคามชีวิตพอเขาถูกกระตุ้นเนี่ยค่ะสมองส่วนคิดพยายามจะติดต่อเข้าไปเนี่ยเขาไม่รับข้อมูลแล้ว เพราะว่ามันไม่มีการเชื่อมต่ออีกแล้วถ้าเกิดเขาถูกกระตุ้นขึ้นมา
เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นหรือว่าน่าจะช่วยเยียวยากับเหตุการณ์ที่มันรุนแรงได้มันพยายามจะสั่งการแต่ว่าอะมิดาลาไม่ยอม
อืม ไม่ทันทีที่เขาถูกกระตุ้นแล้วนานมากนะคะเขาบอกอย่างสมมติว่าถ้าเราเกิดอารมณ์โกรธขึ้นมาเนี่ยค่ะภายในห้านาทีไม่ถึงด้วยสองนาทีเราสามารถโกรธสุดขีดได้มีฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดความโกรธออกมาเต็มเลย
ครับ
แต่ต้องใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงกว่าจะทำให้ฮอร์โมนสารเคมีเหล่านั้นหายไปจากระบบ
เป็นไปได้ไหมครับ ที่เขาบอกไว้ว่ารักมากโกรธมาก
เป็นไปได้สูงมากเพราะว่าเขาทำงานกับอารมณ์ที่รุนแรง
อืม
ไม่ว่าบวกหรือลบ
ถามว่าทำยังไงให้อะมิดาลาไม่มาครอบครองสมอง
หนูดีว่าในสมองอะค่ะมันเหมือนคนสองกลุ่มกำลังแบบเล่นชักเขย่อกันตลอดเวลาระหว่างสัญชาตญาณดิบที่แบบธรรมชาติเรามีติดตัวมาลองนึกนะคะสิ่งที่มันดึกดำบรรพ์แล้วมันกลายเป็นสัญชาตญาณในตัวเราเนี่ยมันแรงมากแต่ว่าสมองของเราเนี่ยค่ะมันพัฒนาต้องให้ดูตรงหน้าผากคือหน้าผากมนุษย์เนี่ยจะโหนกออกมานิดนึงกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆส่วนนี้คือส่วนที่มันค่อยๆพัฒนาออกมาเพื่อให้เราคิดซับซ้อนคิดวางแผนล่วงหน้ามันสู้กันตลอดไอ้เวลาที่มันสู้กันเนี่ยคือแค่ประมาณหนึ่งส่วนพันวินาทีเท่านั้นเองแค่เราสูดลมหายใจเข้าลมหายใจเดียวก็เกินหนึ่งวินาทีแล้วค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นดิเชื่อเรื่องการฝึกสมาธิการฝึกสติการฝึกลมหายใจ
ฟังดูแล้วมันชัดเจนมากเลยเวลาจะปะทะกับใครแค่หยุดคิดนิดนึง
อืม
ถอยไปปิดประตูล็อกตัวในห้องน้ำ
อืม
ผมแนะนำว่าไงก็ตามเดินออกไปเลยครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการควบคุมสมองเนี่ยมันจะง่ายแสนง่าย เพียงแค่หายใจเข้าหนึ่งครั้ง เราก็สามารถเอาชนะสมองในส่วนสัญชาตญาณดิบได้แล้ว ช่วงหน้าครับเรามาคุยกับสมองกันต่อในเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดมาโดยตลอดและหลายเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่านี่คือการทำงานของสมอง แขกรับเชิญของวูดดี้ในคืนนี้คือคุณสมองครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมล่ะครับว่าทั้งๆที่เรามีหนึ่งสมองเท่าๆกัน ทำไมบางคนถึงเป็นอัจฉริยะ แต่บางคนกลับไม่เป็นอะไรเลยสักอย่าง การที่คนคนหนึ่งจะเก่งกว่าอีกคนนั้นมันเป็นเพราะอะไรครับ เพราะขนาดหรือรอยหยักของสมองใช่หรือไม่ที่เป็นตัวกำหนด เรามาถามคุณสมองกันดีกว่า
ไอ้นี่มันฉลาดกว่าไอ้เนี่ยพอรอยหยักในสมองมันมากกว่าคำถามคือ จริงไหมครับที่รอยหยักของมนุษย์บางคนเนี่ยเยอะ กว่าบางคน
คำตอบคือว่ารอยหยักไม่มีผลกับความฉลาดมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เราฉลาดขึ้นเราไม่ได้มีรอยหยักเพิ่ม
อืม
มันขึ้นอยู่กับการวางแบบแผนเส้นใยสมอง
นี่วูดดี้เข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยนะครับเนี่ยว่ารอยหยักนั้นมีผลต่อความฉลาด แล้วมีอะไรอีกเนี่ยที่ผมเข้าใจผิดครับ
จริงไหมฮะที่ยิ่งแก่ตัวสมองยิ่งแย่
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงเป็นสิ่งที่ไม่จริงเลยไม่จริง
แต่ทำไมมันรู้สึกว่ามันโง่อะฮะ
นะ จริงๆแล้วอะค่ะสมองของมนุษย์อะค่ะถูกสร้างมาให้สามารถอยู่อย่างสดใสเลยนะคะได้เป็นร้อยปีได้ถึงขั้นในปัจจุบันบอกว่าคนสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี
และอายุร้อยปีสมองก็ยังเฟรชได้ด้วย
สามารถเลยค่ะทีนี้เนี่ยในอดีตที่เชื่อว่าที่คิดว่าคนยิ่งแก่ยิ่งสมองเลอะเลือนเนี่ยเพราะว่ามีการทำวิจัยกับกลุ่มคนที่เป็นอัลไซเมอร์ซะเยอะ
อืม อ๋อ
โดยไม่ได้แยกเขาออกจากประชาชนทั่วไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นการยุบตัวการเสียหายของสมองได้เยอะ
และทำไมวูดดี้รู้สึกว่ายิ่งแก่บางทียิ่งเบลอ
มันก็อาจจะมาจากวิถีชีวิต
นอนน้อย
สำคัญมากนอนน้อยเครียดมาก
จริงหรือเปล่าผมเครียดทุกวันหนูดี
มากมาก ถือว่า
เช้าจนเย็นเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องหลายเรื่องมันมีส่วนเหรอฮะ
มีส่วนมากๆ
แค่คิดว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรกินหรือเปล่าหรือว่าวันนี้ทำงานดีพอหรือยังมันจะทำอะไรกับต่อสมอง
จริงๆความเครียดไม่ได้แย่ทุกแบบ
ครับ
ความเครียดระยะสั้นๆความเครียดที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าเรื้อรังจริงๆความเครียดเรื้อรังกับความเครียดความเครียดสั้นความเครียดสั้นเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เราตื่นตัวเช่นถ้าเราขับรถเราเครียดนิดหน่อยเราจะขับรถปลอดภัยขึ้นหรืออย่างคุณวูดดี้สมมติวันนี้ต้องทำงานต้องเตรียมสัมภาษณ์ถ้าคุณวูดดี้เครียดนิดนึงว่าเอ๊ะมันจะได้ผลดีหรือไม่ได้ผลดีมันจะทำให้เราตื่นตัว
ครับ เออ โอเคถือว่าโอเค
แต่มันจะมีความเครียดที่เป็นความเครียดเรื้อรังเช่น อยู่ในงานที่เราเกลียดเลย
ไม่รัก อืม
แต่งงานกับคนที่เรารับนิสัยไม่ได้แล้ว
อืม
ความเครียดเรื้อรังประเภทนี้ค่ะมันจะหลั่งสารมันจะมีทั้งอะดรีนาลีนมีทั้งคอร์ติซอลที่มันจะหลั่งออกมาแล้วมันสามารถทำลายสมองในระยะยาวได้สามารถทำลายอวัยวะที่ใช้บันทึกช่วยเราบันทึกความจำได้
และอะไรล่ะครับที่ทำให้คนบางคนฉลาดกว่าบางคน
สมองเนี่ยค่ะเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เสพติดกิจวัตรประจำวันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเก่งเรื่องไหนเราต้องทำสิ่งนั้นทุกๆวันจนเป็นอัตโนมัติ แล้วมันถึงจะกลายเป็นนิสัยยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกว่าเราจะไม่เราเราไม่ชอบนอนไม่พอเลยอะแต่เราก็นอนดึกทุกวันแล้วก็ตื่นสายทุกวันแล้วเราก็ทำอย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม
ไอ้สิ่งที่คุณอยากทำกับสิ่งที่คุณทำจริงๆทุกวันอะเหมือนคุณกำลังหลอกสมองอยู่เหมือนคุณเป็นเพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์อะ คุณบอกกับเขาอย่างหนึ่งแต่คุณทำอีกอย่างแล้วคุณจะให้เขาปฏิบัติกับคุณยังไงเขาก็ปฏิบัติกับคุณไม่ถูกเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้อะไรคุณทำสิ่งนั้นทุกวันทุกวันมันก็เป็นการบอกสมองว่าเนี่ยแหละชีวิตที่เราใช้ร่วมกันมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
รู้สึกว่าเพื่อนรวยมากฉลาดมากไอ้นี่มันคิดโปรเจกต์ได้แต่ไม่หมดแต่ทำไมเรายังโง่เรายังจนเราอยู่กับที่เรายังทำงานแบบรูทีนอยู่เลยเนี่ย
อืม มันก็ต้องเปลี่ยน
ทำยังไง
สมองไม่ใช่สิ่งที่คุณจะลุกขึ้นเปลี่ยนทุกอย่างได้ในวันเดียวโหมัน
อืม
overload ตกใจตายวันละนิดวันละหน่อยถ้าคุณบอกคุณไม่มีความคิดสร้างสรรค์คุณย่ำอยู่กับที่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ที่ชอบให้ทำมากเลยพกหนังสือเล่มเล็กๆที่ไม่มีเส้นนะแค่นี้ไม่ว่าจะไปไหนให้เขียนแรงบันดาลใจเห็นอะไรจดแรงบันดาลใจเห็นแล้วแบบ
จด จด หรือจดในมือถือก็ได้
แล้วใช่
อ่า
เพิ่งเปลี่ยนมือถือเป็นอันที่เราจดไม่ได้
<laughs> ผมจะใช้โน้ตอยู่เลยที่ใช้โน้ตจดแล้ว
อยู่ดีแล้วเพื่อนๆเนี่ยถือหนังสืออย่างนั้นอยู่หนึ่งเทอมเต็มๆเลยแล้วพบว่ามันมีแรงบันดาลใจตั้งเยอะตั้งแยะเรามองข้ามเองเพราะเราไม่มีสติ
ครับ อืม หรือพยายามจับใจความของที่หนูดีพูด
อืม
รู้สึกว่าเราโง่การอ่านก็ช่วยสิ
ใช่ การอ่านมีผลมากกับสมองคล้ายๆกับการดูโทรทัศน์ก็มีผลกับสมอง
ยังไงทางบวกหรือทางลบ
เอาสมองเด็กแล้วกันสมองผู้ใหญ่ไม่พูดถึงถือว่าตัวเลือกในชีวิตคุณไม่บังคับอยู่แล้วแต่ถ้าคุณมีลูกนะคะงานวิจัยที่ลงในลงตีพิมพ์ในวารสารของกุมารแพทย์นะคะของอเมริกาก็พบว่าถ้าเด็กคนหนึ่งนะคะดูโทรทัศน์วันละหนึ่งชั่วโมงจะทำให้เขามีความเสี่ยง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นในการที่จะเป็นโรคสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นถ้าเด็กคนหนึ่งดูโทรทัศน์วันละห้าชั่วโมงเท่ากับว่าเขามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นโรคสมาธิสั้นซึ่งอยู่ดีว่ามันอันตรายนะเด็กปัจจุบันเป็นโรคสมาธิสั้นกันเยอะมาก
ความเครียดเรื้อรังนั้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สมองเสื่อมหรือว่าโง่ลงนั่นเองแหละครับแต่ถ้าคุณอยากพัฒนาสมองการจดบันทึกและสร้างแรงบันดาลใจช่วยได้มากครับและที่สำคัญ อยากเก่งเรื่องไหนก็ต้องฝึกฝนและทำซ้ำเป็นประจำรับรองฉลาดขึ้นแน่ๆครับ แต่การที่จะทำความเข้าใจสมองอันแสนจะซับซ้อนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมทูตสมองของเราก็เลยจัดเตรียมการทดลองเพื่อให้พวกเราได้เข้าใจความฉลาดล้ำเลิศของสมองแบบเห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายๆครับ
เดี๋ยวนี้จะให้ดูว่าสมองเนี่ยสามารถสร้างโลกของความลวงขึ้นมาโดยที่เราคิดว่านั่นคือโลกของความจริงได้วิธีการนะคะคุณวูดดี้ค่ะก็คือคุณวูดดี้เห็นตัว
ครับ
X ที่อยู่ตรงกลางเนาะ
ครับ
แล้วก็จุดวงกลมสีชมพูที่อยู่รอบๆจะเห็นว่ามันมีจุดวงกลมที่หายไปหนึ่งอันเป็นช่องว่างนะคะ
อ่าทางซ้ายอ่ะเออ
ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องมองอันนั้นนะคะให้มองที่ตัวกากบาทตัว X อย่างเดียวค่ะเริ่มนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมลองทดสอบไปพร้อมๆกับวูดดี้เลยนะครับลองมองไปที่จุดกากบาทตรงกลางครับจ้องไว้นะครับ คุณผู้ชมเห็นอะไรบ้างครับ
ผมมีเขียวๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้
ใช่ไหมคะเห็นวงสีเขียวใช่ไหมคะ
อืม
นั่นน่ะไม่มีอยู่ใช่
ชัดขึ้น ฮะ
จริงๆแล้วไม่มีอยู่จริง แต่เป็นวิธีการที่สมองเนี่ยพยายามจะทดแทนไอ้จุดที่มันหายไปส่วนที่มันหายไปอะค่ะเห็นไหมคะพยายามจะใส่เติมเต็มในช่องว่างให้เรา
เดี๋ยวก่อนคุณกำลังแต่ช่องว่างที่ว่านี่มันหายไปจริง
หายไปจริงไม่มีไม่ไม่มีวงสีเขียวที่คุณวูดดี้เห็น
แปลว่าอะไรครับ
คือสมองทันทีที่เราเห็นว่ามันมีวงกลมเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะแล้วหายไปช่องหนึ่งเมื่อมันมีการเคลื่อนไหวเขาก็พยายามจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างแทนตรงที่มันหายไป
แล้วทำไมมันต้องเป็นสีเขียว
เป็นกลไกของสมองแล้วแต่
เรากำลังจะบอกอะไรครับกับชีวิตปัจจุบันและสมองของมนุษย์ณวันนี้
คือคุณอย่าเชื่อสิ่งที่สมองบอกคุณตลอดเวลา อย่าเชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเห็นมันเป็นสิ่งที่เป็นจริง คุณต้องตรวจสอบตลอด ยกตัวอย่างเช่น อันหนึ่งที่ดีเอามาใช้กับชีวิตประจำวันตลอด ถ้าดีเจอคนคนหนึ่งเป็นคนใหม่ บางทีเนี่ยถ้าเขามีพฤติกรรมคล้ายๆสมมติเราอาจจะเคยลงทุนเคยมีใครโกงเรา
อืม
แล้วคนสมมติหน้าตาประมาณหนึ่งหนวดหนวดเคราๆเราเห็นคนหนวดเคราคนใหม่เราบอกไม่ไว้ใจคนนี้
อืม อืม
แย่มากเป็นคนเลวมาก
อืม
แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ เรากำลังเอาอะไรที่เป็นในอดีต แล้วมันทำให้สมองเราเข้าสู่ระบบอัตโนมัติ
อืม
คือสมองเนี่ยเขาจะประหยัดเวลาให้เรามากที่สุด ถ้าเขาสามารถเอาคนคนหนึ่งใส่ไปในกลุ่ม คนกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้คือคนเจ้าชู้ อันนี้คือคนธรรมะธรรมโมอันนี้ ถ้ามีการแยกอย่างเงี้ยชัดเจนเขาทำงานง่าย แต่มันไม่ใช่โลกความเป็นจริงเสมอไป ซึ่งอันนี้เราต้องใช้สติมาเท่าทันเขาแล้วไม่ให้สมองอะหลอกเรา
อืม
บางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจมี